วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าสินค้าที่ขายดีบน Instagram นั้นมีอะไรบ้างนะครับ บอกเลยครับเป็นสินค้าที่ขายแล้วแบบมีคนจับเงินล้านมานักต่อนักหนึ่งนะครับก็คือพวกของตกแต่งบ้านหรือว่าคอนโดนั่นเองครับ
แล้ว
เพราะว่าพวกนี้ครับเวลามาจัดรวมกันสวยๆแบบ
เวลา
interior design ออกแบบมาดีๆ แล้วถ่ายรูปอ่ะมันเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะครับ แบบห้องที่แบบจัดอย่างดีโคมไฟดีโต๊ะสวยมีแจกันทุกอย่างดูดีครับมันน่าอยู่ครับแล้วแบบคนเห็นก็แบบอยากไลค์อยากแชร์ใช่ไหมครับก็กระตุ้นให้คนอยากซื้อไปโดยปริยายนะครับสองนะครับก็คือของขวัญต่างๆนั่นเองนะครับว่าใน ไอ จี จะมีคอนเทนต์มากมายใช่ครับแบบวันเกิดเพื่อนวันรับปริญญานะครับวันสำคัญต่างๆนะครับหรือวันสำคัญอะไรก็ตามที่แบบเรามีกับคนสำคัญของเราหรือเพื่อนของเรานะครับคือของขวัญเนี่ยแบบมันจะเป็น moment ที่แบบเราไปเซอร์ไพรส์ครับเขาเปิดออกมาแล้วว้าวมันมีอะไรออกมาอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับคือมันสามารถเอามาเป็นคอนเทนต์ได้ง่ายนะครับเพราะงั้นการที่เราขายสินค้าที่เอาให้วัยรุ่นเอาไปทำคอนเทนต์ได้มันก็เป็นอะไรที่มีสิทธิ์ที่จะขายดีสูงครับสามนะครับนั่นคือพวกเครื่องรางของขลังนั่นเองครับคือเราไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับไม่ว่าในยุคไหนก็ยังมีเรื่องของความเชื่ออยู่เสมอกุดเครื่องรางกำไลนะครับสร้อยคอต่างๆที่มี story นะครับสร้าง story ว่าเป็นการเสริมดวงหรืออะไรเงี้ยนะครับให้กับสายมูนะครับแล้วก็ถ่ายรูปให้สวยๆสร้างเรื่องราวหน่อยนะครับว่าเขาใส่แล้วแบบเอ้ยอะไรมันเป็นยังไงบ้างนะครับมันก็ขายได้ดีอย่างแน่นอนนะครับเพราะเดี๋ยวนี้คนเราแบบชอบดูดวงกันมากเลยใช่ไหมครับแล้วก็มีคำว่าสายมูหรือว่าอะไรนะครับเพราะงั้นถ้าเราขายเครื่องรางเกี่ยวกับพวกเนี้ยที่ช่วยไปเสริมเสริมนะครับดวงชะตาให้เขานะครับขายได้แน่นอนครับสี่นะครับก็คือ service เกี่ยวกับพวก graphic design นั่นเองครับเพราะยุคนี้เป็นยุครุ่งเรืองของโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับบางคนเขาก็ไม่ได้ตัดต่อเป็นหรือว่าใช้ Photoshop อะไรเป็นนะครับเพราะงั้นคนที่ทำ service ด้านนี้ก็บอกเลยว่าเป็นยุคทองแน่นอนนะครับคุณแค่โปรโมทออกไปให้ดีหน่อยว่าคุณนะสามารถใช้ Photoshop ได้แล้วก็รับออกแบบ graphic design นะครับสามารถเพิ่มยอดขายให้ได้อะไรเงี้ยนะครับรับรองว่าลูกค้าตึมแน่นอนสินค้าอย่างสุดท้ายครับที่ขายดีแน่นอนใน ไอ จี ก็คือพวกเสื้อผ้าและความงามต่างๆนั่นเองครับเกี่ยวกับแฟชั่นจริงแล้วมันเป็นสินค้าที่ขายดีใน ไอ จี ตั้งแต่แรกจนมาถึงปัจจุบันเลยนะครับอ่ะแบบคนลงรูปนะครับเขาก็ต้องตั้งใจที่จะอวดเสื้อผ้า accessory ต่างๆของเขาใช่ไหมครับนาฬิกาต่างหูอะไรเงี้ยนะครับบอกเลยว่า ไอ จี เป็นโซเชียลมีเดียที่สร้างมาเพื่ออวดในเรื่องของแฟชั่นโดยเฉพาะนะครับเพราะงั้นถ้ายังไม่รู้จะขายอะไรเริ่มง่ายๆเลยก็ลองจับทางแฟชั่นดูนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่ดูมาถึงตอนนี้มากๆนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าทางเพจของเรานะครับมีคอร์สสอนยิง ad อยู่นะครับสอนยิงทั้ง Facebook TikTok แล้วว่า Google เลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ตรงโปรไฟล์ได้เลยครับขอบคุณครับ